ให้ใส่คอนแทคเลนส์ที่มีอย.ไทยเท่านั้นนะคะ ก่อนใส่แนะนำว่าให้เช็คให้ชัวร์ก่อนค่ะว่าได้ใส่คอนแทคเลนส์ถูกด้านแล้ว เพราะว่าถ้าใส่ผิดจะทำให้เคืองตามากค่ะ ห้ามใส่คอนแทคเลนส์เกิน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อวันค่ะ เพราะจะทำให้ดวงตาขาดออกซิเจนได้ ถ้ามีเหตุจำเป็นสามารถดูคลิปย้อนหลังที่ฟิลิงสอนได้ค่ะ ให้ถอดคอนแทคเลนส์ออกก่อนนอนเสมอ ย้ำว่าเสมอนะคะ ห้ามใส่คอนแทคเลนส์นอนเด็ดขาดค่ะ ซึ่งฟิลิงก็สอนวิธีการถอดคอนแทคเลนส์ง่ายๆไปหลายรอบแล้วสามารถย้อนดูคลิปได้ค่ะ ให้ล้างคอนแทคเลนส์ทุกครั้งก่อนเก็บใส่ตลับค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ทุกวันนะคะ ฟิวลิ่งแนะนำให้หาวันพักสายตาจากการใส่คอนแทคเลนส์อย่างน้อย หนึ่ง วันต่อสัปดาห์นะคะ จะช่วยถนอมสายตาของคุณค่ะ
ถ้านักเรียนชอบคลิปสรุปง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยว่าได้กดติดตามแล้วก็กด See First KRUFEELING เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้ KRUFEELING Eye Health Master ผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอนแทคเลนส์และสุขภาพตาหนึ่งเดียวในประเทศไทยต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ